พี่ทำงานประจำอะไรคะ มีเวลาช่วยเหลือน้องหมาเก่งมากค่ะ
ผมทำธุรกิจส่วนตัวพี่ถ้าทำงานประจำคงไม่ว่างอันนี้หรอก ผมขายชิ้นส่วนไก่พี่ที่ผมว่างเพราะว่าผมขายส่งผมไม่ได้ขายปลีกหน้าร้านนะครับเพราะว่า ขายส่งก็จะมีลูกค้าประจำอย่างเช่นพ่อค้าแม่ค้าที่เอาไปขายต่อตามตลาดพ่อค้าแม่ค้าที่เอาไปย่างขายทอดขายพี่อย่างเช่นพ่อค้าแม่ค้าเอาไปย่างขายนะผมจะยกตัวอย่าง ถ้าเขาใช้ไก่วันละ100 โลประมาณนี้เขาก็จะใช้วันละ100 โลทุกวันทุกวันทุกวันเราก็แค่วันนี้สั่งไหมสั่งเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมแล้วก็รับออเดอร์รับออเดอร์แล้วก็ขึ้นรถส่งประมาณนี้
ที่บ้านคนแก่ชอบกินมากหาซื้อยาก
ปลาหางแข็งเหรอ
บททำอะไรคะ
บดไปให้หมาครับพี่
ตระกูลปลาทู ปลาทูหนูก็ซื้อมานะ
เอาดูก็ซื้อ
ปลาทูเท่าไหร่นะ30
30 โล
ไม่ใช่ราคา20กว่าบาทหรือ30นี่แหละ ปลาทูสด29 บาท
29 บาท ฮะ เราสั่งมาปลาโอพี่มันจะมีปลา ที่มีปลานี้อันนี้น่าจะเป็นปลาหางแข็งใช่ไหม
อ่าใช่เนี่ยปลาหางแข็ง
แล้วก็ จะมีปลาอันนี้ อันนี้ก็ปลาเดียวกันใช่ไหม
เนี่ยอันเนี้ยน่ะน่าจะเป็นปลาโอเพราะหนูสั่งมามีแค่ปลาโอปลาหางแข็งแล้วก็ปลาใบบัว
ปลาหางแข็ง
ปลาใบบัวคือมันจะเป็นแบนๆแปลกๆเลย แล้วก็ปลาทู
อันนี้ปลาขนุนใช่ไหม
เออปลาใบขนุนหนูพูดผิดใช่อันเนี้ยเป็นปลาใบขนุน
พี่ท่านใดเคยกินปลาใบขนุนบ้างพี่ อร่อยไหมครับ
ปลาซาบะหรือเปล่า
เขาผมสั่งเป็นปลาโอมาพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
ในบินเขาก็เขียนปลาโอนะตอนหนูเช็คลังลงก็
ปลาโอ
ปลาโอปลาโออยู่กับปลาทูสดหนูเช็คออกทีละลังไงเพราะว่าอยากรู้ว่าปลาตัวไหนเป็นตัวไหน
เนี่ยเราก็จะเอาใส่ถุงไว้แล้วก็คนงานก็ ทำการ
ปลาโอตัวจะกลมๆเอาแล้ว
ทำการชาพนกิจเขาพรุ่งนี้ พอดีวันนี้ต้มปลาพี่ต้มปลา เมนูใหม่เลยมาไลฟ์
สวัสดีป้ายูยูค่ะแล้วคือกลิ่นปลาเนี่ยคุ้งแบบคุ้งทั้งบ้านอ่ะ
โคตรแรงเลยพี่
สวัสดีพี่จ๋าค่ะ
ผมสะดุ้งตื่นเพราะกลิ่นปลาเนี่ย
รอบดึกไลฟ์ไหมครับ
รอบดึกไลฟ์ครับวันนี้น่าจะไลฟ์หรือเปล่าไม่รู้ถ้าคนงานมาถึงก็ไลฟ์ มันอยู่เตะ2 ทุ่ม
<laughs> <laughs> ได้หลายเลย เข้ามาดูทุกครั้ง ต้องเพิ่มไซส์เสื้อครับ จันก็ร้อน พี่เป้เสื้อดูได้แน่นนะคะ
ใช่ครับผมอึดอัดเพราะเสื้อนี่แหละ อันนี้เราต้มปลาไปเรียบร้อยแล้วนะพี่ เราต้มปลาเรียบร้อยแล้วโอ้โหดู
โอ้โหเนื้อปลาเป็นไอ้นี่เลย
กลิ่นโคตร โคตรอันนี้เลยพี่กลิ่นโคตรแบบ กลิ่นเขาแรงนะเหมือนคล้ายๆกลิ่นปลาทูพี่ อันนี้คือปลานะครับ โอ้โห ปลาที่เราบด คืนนั้น
ต้มปลาให้หมาใส่แครอทด้วย
เขาใส่ไหมปกติ
ไม่รู้หนูว่ากลิ่นปลามันกลบกลิ่น ไอ้นี่หมดทุกอย่างเลยอะ
แม่
เด็กกำลังโตซื้อเสื้อเผื่อโตไว้เลย
ซื้อเสื้อเผื่อตัวอันนี้เสื้อเผื่อผอมพี่
เผื่อผอม
อ๋อเราเปลี่ยนเสื้อดีกว่าผมไปเปลี่ยนเสื้อดีกว่าพี่ไปเสื้ออยู่ตรงไหนนะ
เราต้องมีความ นึกว่าผู้ใหญ่บ้านนะ
ว่าผู้ใหญ่บ้าน โปรดเลือกผม พี่เป้เท่ระเบิดเบอร์2
พี่เป้เทระเบิดเบอร์หนึ่ง
เบอร์1เลยเหรอ
ใช่
หิวก๋วยเตี๋ยวเลย
ซื้อมาใน TikTok 100 กว่าบาทเองนะครับ โอ้โหดูเนื้อปลาพี่ แบบมันป่นละเอียดจนแบบ จนมันไอ้นี่เลย
กลิ่นเหมือนปลาทูเนาะ
กินเหมือนปลาทูเลยพี่ ตักไว้หมาที่บ้านทั้งหน่อย
ทำอะไรกันคะ
จะหั่นตับให้เขาพี่ จะทำเป็นชิ้นเป็น ให้เขาได้เคี้ยวพี่ ถ้าเอาไปบดมันก็ได้แหละเร็วแหละแต่เขาจะไม่ได้เคี้ยวไม่ได้ความแซ่บพี่อาหารสุนัขครับใช่ครับ
น้องตัวสีน้ำตาลหน้าสีดำค่ะ เป็นหมาของป้าเนตานะคะ
พี่ๆดู ตับนี่ตับสวยๆเลยนะพี่ๆเนี่ยตับสวยๆเลยนะครับ โอ้โหดู
โกลเด้นไปหมดหรือยังคะ
สวยๆเลยนะครับโกลเด้นยังไม่มาเลยพี่5 4 3 2โอ้โหระวังน้ำกระเด็น
โอ้โห
น้ำกระเด็น โอ้โห พี่
พี่ปีบใช่ค่ะ
ตับ10 กิโล
พี่ช่วยหมาจรนานหรือยังครับ
ได้เกือบปีแล้วครับพี่
ได้ต้มไก่ยังคะ
นี่ เราต้มหม้อสุดท้ายแล้วพี่
วันหนึ่งใช้ตับกี่กิโลคะ
อย่างวันนี้ใช้10 กิโลพี่บางวันก็20-30ผสมโครงไก่บดไปนะพี่
พี่ภูพานอยากเห็นพี่พิงกี้ค่ะ ทั้งสาม สุดยอดมากเลยค่ะ เด็กๆอร่อยสุดยอด ทำน้ำจิ้มไปด้วยนะ จะเอาอาหารไปให้ไหมมายังคะ
นี่ กำลังเลยพี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่นิพาพรนะคะ ดูทุกวันทำสะอาดสุขภาพดีค่ะ
ครับ
ขอให้รวยๆนะคะ ถือของร้อนน่ากลัวล้มมากเป้ ทำไมต้องใส่ถุงยนต์ใส่น้องด้วยคะ แล้วน้องจะกินยังไงคะ
เขาแกะกินได้ครับพี่ปกติเขาคุยอาหารเขาคุยขยะกินครับ ไอใส่ถุงโยนเนี่ยคือตัวที่เขาขี้กลัวพี่ คือตัวที่ขี้กลัวตัวที่อยู่ในป่าพี่ลองไปดูคลิปผมอะผมเพิ่งลงไป
คลิปล่าสุดเลยค่ะพี่หน้าช่อง
ใช่คลิปล่าสุดเลย ไอตัวแบบนั้นอะเยอะมากๆนะครับที่บ่อแบบเราเดินเข้าไปใกล้เนี่ยเดินเข้าไปแค่แบบห่างกันแค่20-30 เมตรเขาก็วิ่งหนีแล้วพี่
คือเขาแค่เห็นเราในรัศมีตาเขาอะเนาะ
ใช่ แล้วถ้าเราเทไว้เนี่ยไอพวกที่วิ่งตามเขาก็ได้กินนะครับไอตัวที่ขี้กลัวก็จะไม่ได้กินนะครับ
จะไปบ่อขยะกี่โมงคะ
นี่แหละเดี๋ยวรอพี่พิงกี้มาเอาหมาก่อนนะพี่ ขนมพี่เป้เทระเบิดพี่
เอาขนมพี่เป้มาโฆษณาด้วย
เอาขนมพี่เป้มาด้วย
มันกินอะไรอ่ะ
พอดีพี่พิงกี้เข้ามาดูบรรยากาศที่บ่อด้วยนะพี่
ตัวที่บอกอะมันอยู่เมื่อกี้เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
ไหน ผมเดินหาอยู่เมื่อกี้
อ่ะกินไหม มาเร็วมา เอาไม่กล้าเขาไม่กล้ามาใกล้อ๋อพวกนี้จับไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่พวกเนี้ย
ไม่ใช่ค่ะ เขาจะกลัวเราค่ะ
จะมีแค่ไอเนี้ยที่มันก้าวร้าว
แต่ว่าเขาไม่เห่านะนี่
ก้าวร้าว
ไม่เห่าก็ไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง
เจ้าถิ่น เขาเป็นเจ้าถิ่น
เห่าไหม
พี่ต้องถอดหมวกครับ
เออแล้วทองเลย
<laughs> มันกลัวคนใส่หมวก
แต่เมื่อกี้
ไอหมวกไอโม่งอ่ะยิ่ง
ไม่
แต่มันก็ไม่เห่านะ
กลัวเลย ไม่เห่าไม่น่าจะเป็นอะไรหรอกมั้ง
อ๋อนี่ไม่มีใครเคยมาเลยใช่ไหม
มีมาก็ถ้าเขาจะวิ่งใส่เขาก็เห่าแล้วครับ แต่น่าจะไม่อันนี้แล้วแหละ
มันต้องไปหานะโอ้โหมันไกลมากเลยนะพี่เป้
ใกล้ครับ
มันไกลมากแล้วมันเหมือนไม่น่าจะมีแบบ
ใช่
ไม่มีน้ำไม่มีอาหารอ่ะ ไกลมาก
นี่แหละแต่ก่อนผมให้อยู่บ่อนู้นมันใกล้ชุมชนไงพี่แล้วบ่อเนี้ยมันห่างไกลชุมชนมากแล้วไม่มีคนมาให้
ว่าไงลูก
โอ้เขาก็แย่งกันอยู่
มันกินแต่ขนมพี่เป้มันไม่กินอันนี้อ่ะ
เออมันกินขนมพี่เป้ไม่กินขนมไหนไหนอ่ะลองดูนะ
เมื่อกี้โยนไปให้แล้วมันไม่เอา
ไหนไหนไหน ไหนด้วย
สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะคะ
มา ให้เข้าเลย
นี่ระหว่างขนมพี่เป้กับขนมหมา
สาย
นี่ก็
นะกินไหม
ไม่รู้เดี๋ยวลองดู
เฮ้ยกินขนมพี่เป้
โอ้ยกินขนมพี่เป้มันรู้ไอ้นางไก่ทอด
ไม่ กินขนมนั้น
ไปแล้ว
ไม่กินขนมนั้นไอ้ปุ๋ยยา
ไอ้ปุ๋ย
อ่ะ ปุ๋ยยาปุ๋ยเอานี้
ไม่กินจริงๆนะพี่เป้
ไม่กินจริงๆไม่กินเขาไม่กิน
รู้งานรู้งาน
อืม
เขารู้งานของแท้ น่าจะตัวนี้เนี่ยตัวนี้ค่ะตัวนี้ค่ะ
รู้งาน
หน้าดำนี่เหรอคะ
เนี่ยตัวนี้
ไหน
ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เนี่ยเขาจะหางจุกตูดตลอดใช่ไหมลูกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่กินเร็วเกินสำลักแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้
ใช่ไหม
ที่พี่วงมาอีกตัวหนึ่ง
ที่พี่ว่ามันเหมือนอย่างเงี้ยเหมือนจะไซส์เนี่ย
อีกตัวหนึ่งแต่สีเขาจะเหมือนไอ้หลังอานเมื่อก่อนอ่ะ
แมงวันเข้ามาอ่ะติด อ่ะ
เดี๋ยวผมเทข้าวให้
ได้ค่ะได้ค่ะ
เผื่อเห็นเขาเผื่อเจอเขา
แต่ถ้าจับไม่ได้ก็ยาก
ครับครับ โอ้บ้านผมแดดเปรี้ยงเลยพี่
น้องงงเหรอวันนี้ทำไมเทไว
เนี่ย ถ้าจะจับต้องจับตอนเนี้ย
หมาข้างบ้าน
โอ้โหชอบมากเลยปลาเลยพี่ โอ้โหพังไปแล้ว
บ่งบอกว่าดำชอบคนแต่งตัวดี
โอ้โหชอบมากเลยพี่เป็นปลานะพี่วันนี้ปลานะครับ
กำลังกลับเข้ากทม รถโคตรติดเลยนั่งดูน้องๆไอ
โอ้โหชอบมากเลย มาเดินตามมาเดินตามมาเดี๋ยวไป
โอเค
ข้างใน
ส่งแล้ว80ใจขอบคุณนะคะ
โอ้โหวันนี้เป็นปลาพี่วันนี้เป็นปลานี่ไงตัวที่พี่เขาจะเอาอ่ะ
ลองจับดูดิลองอุ้มไปให้พี่เขาดูไหม สวัสดีพี่นันนะคะ กลิ่นแรงด้วยปลาน่าจะได้กลิ่นกันใช่ค่ะสวัสดีค่ะพี่โปโป วันนี้คือแต่งตัวหล่อแท้
วันนี้เราสวมบทเป็นผู้ใหญ่บ้านพี่ ถ่ายนู่นเลย วันนี้จะอร่อยนะพี่วันนี้จะแบบเป็นปลาโอ
มี
ปลาหางแข็ง แล้วก็ต้มตับให้ด้วยนะครับต้มตับใส่ผักให้ด้วยอร่อย
ว้าวว้าวว้าวส่งปะการังครั้งที่สองขอบคุณคุณหญิงมากๆครับผม ในบ้านยืนรอค่ะน้องเป้
เราก็มัวแต่โม้อยู่ตรงนี้ไป บ้านดีกว่าไป เอ้ยทำไมนักเลงจัง กินแบบกินแรงอ่ะพี่กินแบบกินปลา มันหอมเนาะ
อืม
คล้ายๆกินปลาทูอ่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้น้องเยอะนะ
น้องเยอะผมว่าเป็นกลิ่นได้เหรอเนาะ เป็นที่ ได้กลิ่นอาหารได้เหรอพี่เพราะว่ากลิ่นมันชัดเจน
คอกไม่ได้หวังตอกกักไว้ทำเสร็จหมาพักก็พอเดี๋ยวก็ยิงเอา ว่าจะทักอยู่เหมือนผู้ใหญ่บ้านจังวันนี้
ผู้ใหญ่บ้าน เรารับบทเป็นผู้ใหญ่บ้านวันหนึ่งพี่วันนี้
เยอะมากๆเหมือนเยอะกว่าเดิมเกิดอะไรขึ้นครับเพิ่งมา
หรือว่าเป็น เพราะ แมนยูจะเตะ2 ทุ่มพี่หมาแดงเลยออกมาให้กำลังใจ
<laughs> รถใครคะ
รถพี่พิงกี้เขามารับน้องหมาครับ ไปในบ้านดีกว่า
ผู้ใหญ่บ้านเป้ค่ะ ใครที่ชอบส่งของขวัญส่งของขวัญทีมในฝันก็ได้เด้อสวยงามอยู่เด้อ ขอให้แมนยูชนะนะครับ
สาธุครับ
วันนี้แต่งตัวเหมือนกำนัน
เหมือนกำนัน เรารับบทเป็น
เยอะทั้งสองฝั่งเลยนะคะ
เนี่ยเทแป๊บเดียวหมดเลย
ประตูทำเสร็จหรือยัง
ประตูยังเลยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ไปซื้อเหล็ก
น้องหมามาอยู่บ้านนี้หมดเลยใช่ไหมคะ
ก็ไม่หมดครับเราต้องเดินให้อีกส่วนหนึ่งครับอย่างส่วนที่ ตรงกองขยะเราก็ต้องเดินให้อีกนะครับ
ขอบคุณพี่จาริยาขอบคุณพี่แซลมอนนะคะ
แดง ไอแดง
ไอ้ดำไปทุกที่จริงๆบ้านสวยครับขาดรางน้ำฝนใส่โอ่งครับฟองแหล่ง
มาสิ บางแรง ตัดไม้มาขายให้พี่หน่อยนะหน่อยดิไม่ต้องให้ฟรีนะขายนะขายนะเพราะว่า เสี่ยวมาเฮ็ดไอ้กั้นตรงนี้จะมากั้นตรงนี้ เนี่ยมาถ่ายเลย จะเอามากั้นตรงนี้ ขายนะอย่าให้ฟรีนะให้ฟรีไม่เอาต้องขายนะ
ขอบคุณพี่หญิงนะคะส่งรถไฟให้สวยมากเลยค่ะ
ขอบพระคุณพี่หญิงมากๆครับ
ไอ้ดำจะกินข้าวไอ้แดงจะขี่
ประมาณใช่ อันนี้มัน3 เมตร ตัดมาสักท่อนละ2 เมตรก็ได้ พี่ว่าจะซื้อมานี่แหละมากั้นตรงนี้ เดี๋ยวให้คนงานไปเอาที่บ้านถ้าตัดไว้ที่บ้านได้ไหม
ขอบคุณปากการังพี่หญิงนะคะขอบคุณนะคะวันนี้รัวมากๆเลย
ได้นะ ขอบพระคุณพี่หญิงมากๆครับพี่หญิง
พี่คะหนูแยก5 บาทไม่มีเหมียวด้วยค่ะ
แจก5 บาทไม่มีเหมียว
น้องโบอ่านทุกคอมเมนต์น่ารักจริงๆขอบคุณนะคะ
พี่คอมเมนต์ เมนผิดช่องไหม
น้องหลังอานมาหรือยังครับ
ไปตรงนู้น หลังอานยังไม่เห็นเลยครับพี่
สวัสดีพี่ชาลิสาค่ะ
หลังอานยังไม่เห็นเลย
กี่เมตรครับเข้าๆให้หน่อย
เนี่ยรู้ชื่อนะปุ๋ย
กินแต่ของพี่เป้อะปุ๋ยอะ
รู้งานไอ้ปุ๋ย
ไอ้นี่อ้วนใช่ไหม
ต้องอุดหนุนของพี่เป้ อะไรพี่ ได้ครับ
น้องหลังอานมาหรือยังครับ
ครับขับรถดีๆครับเดินทางดีๆครับขอบคุณมากครับครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับพี่พิงกี้
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
ต้องขอบพระคุณพี่พิงกี้มากๆครับเพราะว่า ได้ครับได้ครับ พี่พิงกี้มารับน้องหมานะพี่มารับน้องหมา น้องท้องป่อง น้องท้องป่องเราเอาขึ้นมาตั้ง9 รอบพี่หาบ้านไม่ได้เลย พี่พิงกี้เขาก็ ดูตั้งแต่วันแรกที่เราเอาขึ้นมาเลย ก็สนใจน้องตั้งแต่วันแรกก็รอดูไปก่อนว่าน้องจะหาบ้านได้หรือเปล่านะอะไรมาเนี่ยพอไม่ได้จริงพี่พิงกี้ก็มารับจบให้พี่
น้องเลือกเจ้าของเจ้าของเลือกน้อง
ใช่ใช่ใช่ ผมว่าแม่งทุกอย่างมันเหมือนแบบมันเหมือนพรหมลิขิตอะพี่ หมาแบบ เนาะ ต่อให้เขาก็ไม่ขี้เหร่นะพี่แล้วตัวผู้ด้วยนะ เราไม่เคยเอาตัวผู้แบบขึ้นเกิน2 รอบ3 รอบเลย แล้วตัวเนี้ย9 รอบพี่ โอ้โหแบบพูดแล้วขนลุกจริงๆนะ
เอาไปตัวเดียวเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ขอดูหน้าหน่อย
ก็เหมือนกับพรหมลิขิตอะเนาะพี่ เอาขึ้นตั้งหลายรอบไม่ได้เจ้าของนะครับ
น้องๆอ้วนนะคะอยู่จังหวัดไหนคะ
อยู่ชัยภูมิครับ
สวัสดีพี่วาสนาค่ะขอบคุณพี่การนะคะขอบคุณพี่กิ๊กนะคะ ถุงละ20นะคะถุงละ 20
มา ใครจะทำเหมือนช่องให้อาหารปลาบ้าง
<laughs>
ถุงนี้ดอกกุหลาบ1 ดอกพี่
แดดแรงมากเลย
แดดจัดแดดจัด
ลายด่างน้ำตาลมีไหมลูก แตกไหมแตกว่ะ
แตกว่ะ
บางไป โอ้โหได้ หลายดอกเลยพี่
โอ้แตกพี่ แตกนะครับต้องโยนเบา
อาหารเม็ดเราจะไม่พอนะพี่
ๆโยนแบบนี้ไม่แตก
โยนไกลๆแตก
ต้องโยนแบบนี้ต้องโยนแบบ ไม่ต้องให้มัน บุกลงแบบนี้
กลุ่มนี้มารยาทดีกินน่ารักไม่ค่อยกัดกัน ตัวเล็กไม่อ้วนเลยกลัว
ข้างล่างก็เยอะพี่
มัดแน่นมัดแน่นไปไหม เป้ฉีกถุงด้วย
โยนไปมันถุงมันปิดอยู่แล้วพี่
เอาอาหารใส่ถุงแล้วน้องกินได้เหรอครับ
กินได้เขากัดของเขาออกพี่เนี่ยเราโยนไปไอ้เนี้ยไอ้ที่มันแตกน่ะคือร่องตรงกลางเนี่ยพี่ที่มันแตกนะครับ เป็นรอยต่อ
พี่น้องผสมกันกำมะถันให้สุนัขก็จะได้แก้ปัญหาเห็บหมัดครับ น้องเป้ได้กำลังแขน
ไอ้นี่มันก็ไปทุกที่จริงๆเนาะ
<laughs>
ตรงนี้สวยมากเลยพี่ มองไปแบบวิวแบบ สวยมากๆเลย
แดดมันแรงอยู่มันเหมือนย้อนแสงมากเลย
ไปเดี๋ยวเราไปโยนในป่าตรงนู้นนะพี่เพราะว่า มีชุดที่พวกอยู่ในป่านะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นทางหมาเลยพี่เนี่ยเป็นทางหมาเดินเลยนะเนี่ย พี่ๆดูแนวหญ้ามันจะเป็นแบบ ลู่เข้าไปนะครับเนี่ย
อืม
เห็นไหมตรงเนี้ยเห็นไหมเป็นทางวิ่งเข้าไปตรงนู้นเราก็จะโยนให้เขาตรงนี้แหละพี่ๆ เดี๋ยวเขาก็มากินของเขานะครับโยนไว้ตามทางที่เขาเดินนะครับ
<laughs> โดนพังแล้วหรือยังใช้ไม่คุ้มเลยเอาโดนไปขายแล้วพี่
โดนไม่มีเวลาขึ้นบินเลยพี่
ค่ำผ่านพ้นไปอีกแล้วอีกแล้ววัน
ผ่านไปอีกวัน กับชีวิตคนอย่างฉัน เราไอ้นี่พี่ๆเนี่ยเราขับไปดูที่แถวตรงนี้แหละข้ามไปตรงเนี้ยล็อกหนึ่งสองล็อก
ทางที่ติดหรือเปล่า
ใช่ตรงนี้ตรงที่เรารถติด เนี่ย
มันกว้างเกินจำกัดเป้จะซื้อที่เหรอ
ผมว่าจะซื้อครับพี่ๆว่าจะซื้อทำ ว่าจะทำหลังคาให้หมานี่แหละตอนนั้นแต่ทีแรกผมนึกว่ามันเป็นที่ตรงนี้พอเขาคนขายเขาพาเราขี่ไปตรงนู้นนะครับแล้วหมาอย่างเยอะเลยตรงนู้นไหมพี่
รอยนี้เห็นแล้วขำอ่ะ น้องหมาเยอะทุกที่ที่ตรงนี้น่าสนใจนะคะ
เนี่ยสวยนะพี่
สวยเนาะ
สวย เนี่ยป่ายูคามันกว้างมากเลยพี่ แล้วแบบ
เราต้องเดินลัดยูคาเอาถึงจะเห็นน่ะ
ใช่แล้วตอนที่พี่ๆได้ยินเสียงหอนไหมเสียงหอนหลังป่ายูคาอย่างเยอะเลย เนี่ยทางหมาเดินไหมพี่เห็นไหม เนี่ย ทางหมาเดินนั่นเนี่ย
เออเป็นรอเป็นลาเป็นทางไปเลย
เนี่ย
ไหนเดินโชว์ดิ
มีซูมเข้ามาเนี่ยมีแต่รอยตีนหมาเนี่ยพี่เห็นไหม
<laughs>
เราเป็นนักเราเป็นโคนันเป็นโคนันวันหนึ่งไหมพี่เนี่ยเห็นไหม
ช่องสำรวจ
เนี่ยเป็นรอยตีนหมานะครับ
ตัวนี้น่าจะเป็นหมา
หมาท้องแก่
ท้องแก่เพราะว่าเดินตีน ชิดๆนะ
เนี่ยเป็นรอยตีนหมาขึ้น
ดูอยู่เดินสะดวกจ้าที่ดิ
นู่นวิ่งหนีละ
นตรงนี้แพงหรือเปล่า
ไม่แพงครับไร่ละ50,000 กว่าบาท
ตรงนี้กี่ไร่
ตรงนี้ มันเป็นล็อกละ10 ไร่พี่ๆล็อกละ10 ไร่ มีใครอยากจะมาซื้อที่ตรงนี้อยู่ไหม
เป้ เป้เป็นนายพรานได้นะคะ
เนี่ยเสียงหมาเห่าเห็นไหมเมื่อกี้เสียงหมาน้อยเลยเดี๋ยวไปยืนตรงนี้ ถ้าสะดุดบอกกันด้วยนะพี่
ลอยเท่าตัวเมียมีลูก7 ตัว ลูกสี่เมียสาม <laughs> นี่แหละเราต้องมีจินตนาการเนาะ
โอ้โห
โอ้โหอะไร
มันสูง
โอ้โห
แทบจะเท่าปลายยูคาแล้ว
เออจริงๆเลย สูงมากเลยนะพี่ แสดงว่าที่เป็นระดับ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 เนาะ
ใช่
เฮ้ยเสียง
เนี่ยเสียงหมาพี่
วิ่งหนีเราไปนู่นนู่นโอ้
นู่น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 ซูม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 
เต็มเลย
เห็นไหมกลัวจัดพี่แก๊งนี้นะครับ เอาเครื่องนู้นก่อนอันนี้เครื่องนี้ไม่เห็นวิ่งหนีแบบ ในกล้องเห็นไหมไม่รู้พี่
เห็นยุกยิกยุกยิกอยู่ใช่ไหม
นั่นเห็นยุกยิกยุกยิกอยู่น่ะนะ วิ่งหนีเราไปแล้วกลัวเรามากนะพี่ กลัวเรามากระวังลื่น เขาวิ่งไปจากตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาอาหารเม็ดมาเทให้เขาตรงนี้
มันเป็นที่ภูเขาแบ่งสรรทำกินคนละ10 ไร่
ใช่ใช่
ซื้อไปก็ไม่มีโฉนด
ใช่ใช่ไม่มีโฉนด
<laughs> ไม่เห็นค่ะ เหมือนไล่มันใช่ไหมคะ
มันไล่มันกับไล่นี่ไงหมาซูมซูมซูมเนี่ย
ไม่เห็นอ่ะ
นี่ นี่ตัวที่วิ่งตามเราวะ เนี่ยเห็นไหมแอบอยู่พี่ เออเห็นไหมนั่นแหละ
แอบเนียนเลยนะ เห็นกูไหมนะ
เห็นกูไหมวะเห็นกูไหมวะ เห็นกูไหมวะ
จงไม่เห็นจงไม่เห็น
กำลังมองอยู่ กำลังมองอยู่ กำลังมองอยู่
เหมือนหมาจะมีเจ้าของเลยบางตัวมีปลอกคอ
มีปลอกคอตัวเดียวครับ อ่ะโยนอาหารเม็ดให้
นั่งนิ่งเลยพี่
อ่ะวิ่งหนีละ
ไปแล้ว
ไป
อู้แสดงว่าในป่าในไอ้นี่อาจจะมีนะเนี่ยเนาะ
เนี่ยวิ่งตามไอ้พวกนี้
<laughs> เนี่ยพอมันเข้าไปแล้วมันก็ไม่เห็นแล้วเนาะ <laughs>
ในป่าเนี้ยเยอะพี่ เหลือถุงนึงเดี๋ยวผมโยนให้ในป่าตรงนี้ครับ
น้องๆชอบนอนตามโคนต้นไม้
ที่ พี่คนหนึ่งที่เข้ามาเม้นตอนนั้นไงจำได้ไหมพี่ที่บอกว่าให้เราขี่เลยมาอีกหน่อยหมาเยอะนะ เนี่ยตรงนี้แหละโค้งตรงนี้แหละ
ไอ้ดำมึงจะไปสำรวจทุกถุงไม่ได้นะเนี่ย เราเคยอยู่อำเภอภักดีชุมพล น้องกลายเป็นหมาป่าไปแล้วขุดรูอยู่กัน มาอีกแล้วหาน้องที่บ่อหาน้องที่บ่อไปหาบ้านดีกว่าค่ะ
น้องที่บอกหมดแล้วนะพี่
น้องที่บ่อมีแต่รุ่นที่เขาโตแล้วเขาไม่ให้จับแล้วอะค่ะพี่
มาซูมตรงนี้ซูมได้อยู่
เดี๋ยวใจเย็นเดินตามไม่ทันเนี่ย ไม่ชัดเลยค่ะ
ไม่ชัดอยู่ตรงนั้นแหละ
ชัดไหมคะ5 ปีก็จำกัดไม่ได้ที่นี่จำกัดไม่ได้ที่นี่ น้องหมาแก๊งนี้น่าจะเป็นบอดี้การ์ดน้องเป้เพราะเดินตามดี น้องหมาเยอะมาก ใช่ค่ะเยอะมากแล้วก็มีทั้งรวมตัวกันเป็นกระจุกแล้วก็กระจายกันอยู่นะคะบางตัวก็กลัวก็กลัวมากๆเลยค่ะ พี่เป้เป็นกู้ภัยของหมาครับ Dog Research เหรอ น้องวิ่งตามเหรอคะใช่ค่ะหนูจะลงมาให้ข้าวอีกจุดหนึ่งนะคะเนี่ย
ก็จะมีจุด พวกที่แบบอยู่ตรงเนี้ยพี่ๆเนี่ยเห็นไหมพวกเนี้ยจะไม่กล้าข้ามไปพี่
จะไม่กล้าขึ้นไปนะคะจะต้องมาให้ตรงนี้อีกจุดหนึ่งฝนตกพายุมาน้องอยู่ไหนคะ
น้องก็หลบตามป่านี่แหละพี่
น้องๆได้ทำหมันบ้างไหมคะ
เราได้เริ่มทำกันที่24 25นี้ครับ
สงสารน้องจัง
เดี๋ยวเราจะไปเทตรงนู้นพี่ เนี่ย ส่วนตัวเนี้ยก็อยู่ตรงนู้นเลยพี่วิ่งตามขึ้นมา
ตัวนี้หลังอานด้วยนะพี่อนุชาอยู่ป่ะเนี่ย
จับไม่ได้หรอก
ไม่ใช่ ไปออกกำลังกายก็ <laughs> ใส่หูฟังไว้อะ
จับไม่ได้
น่าสงสารจัง กลุ่มนี้ไม่เยอะนะพี่แต่ว่าหิวโซเหมือนกัน ถ้ามีคนให้ข้าวอีกคนจะดีขึ้นไม่รวมข้าวเป้นะ ถ้ามีคนให้ข้าวอีกคนก็จะดีขึ้นไม่รวมข้าวเป้นะ น้องเตี้ยมาแล้ว
เตี้ยมาแล้ว
อยู่ใกล้แอดมินเลยนะคะ ขอบคุณพี่ต้อมนะคะ
ทำไม
มีไหมในป่าแอบแอบหนูลองซูมดูหนูไม่เห็นนะแต่น่าจะมีค่ะ
มี เยอะ อ่ะไม่ทันละพี่อเล็ก
น้องเป้รักษาสุขภาพนะคะวันนี้รู้สึกน้องเป้เหนื่อยๆมากกว่าทุกวันเป็นห่วงจังเลย
มันเพลียๆไม่รู้สิ
ท้องฟ้าสวยจังคืนนี้นอนหรือเปล่า
บอลเตะถึงแค่4 ทุ่มแล้วก็น่าจะนี่แหละพักผ่อนเลย
79มี7ค่ะเหนื่อยก็พักน้องเป้ ไปดีกว่าเนาะ
ไปพี่ๆเดี๋ยวเจอกันใหม่ไม่รู้ว่าที่บ้านจะได้ไลฟ์หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ได้ขึ้นไลฟ์ก็นู่นแหละพรุ่งนี้
เป็นพรุ่งนี้นะคะ
ไป
บ๊ายบายนะคะ
เดี๋ยวผมถ่ายตัวที่อยู่ในป่าให้ดูพี่ๆไม่ได้เท่ากับไลฟ์ไป
<laughs> ไม่ไลฟ์เท่ากับ